สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูจอย อุไรวรรณทั่วจบค่ะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเรียนรู้เรื่องแบบรูปของจำนวนนับที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงทีละเท่าๆกันนะคะ ก่อนที่จะไปเรียนรู้กันนะคะ ต้องทราบจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะคะ นักเรียนสามารถบอกจำนวนที่หายไปในรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้น หรือลดลงทีละเท่าๆกันได้ค่ะ มาช่วยกันหาคำตอบนะคะนักเรียน ดูนะคะ ภาพหน้าจอของนักเรียนก็จะปรากฏรูป 1 มีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ รูป 2 รูป 3 ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ รูป 4 ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ A ถ้ามีรูป 5 ปรากฏขึ้นมานักเรียนคิดว่าจะมีลักษณะอย่างไรคะ และจะมีรูปสี่เหลี่ยมกี่รูปคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสังเกตและมาหาคำตอบพร้อมกันนะคะ ดูตั้งแต่รูป 1 เลยนะคะ รูป 1 นักเรียนเห็นไหมคะว่ามีรูปสี่เหลี่ยมเล็กๆ ลองนับดูสิคะว่ามีรูปสี่เหลี่ยมกี่รูป ใช่ค่ะ มี 6 รูป รูป 2 มีรูปสี่เหลี่ยมกี่รูปคะ ใช่ค่ะ 9 รูป จากรูป 1 ไปรูป 2 มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรคะ เก่งมากค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงคือเพิ่มขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูรูปถัดไปนะคะ นั่นก็คือรูป 3 รูป 3 นับแล้วเป็นยังไงบ้างคะ ได้กี่รูปคะ ใช่ค่ะ ได้ 12 รูป จากรูป 2 ไปรูป 3 มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรคะ ใช่ค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงคือเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราจะไปดูรูป 4 นะคะ รูป 4 ครูจอยนับมาให้แล้วนะคะ ก็คือ 15 รูปนั่นเองค่ะ และจากรูป 3 ไปยังรูป 4 ล่ะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรคะ ใช่ค่ะ เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันเลยค่ะ แล้วแต่ละรูปที่เพิ่มขึ้นมานักเรียนคิดว่าเพิ่มขึ้นมากี่รูปคะ เก่งมากค่ะ เพิ่มขึ้นมาทีละ3รูปเท่ากันเลย นี่ ใช่ไหมคะ ดังนั้นรูปที่5จะมีรูปสี่เหลี่ยมกี่รูปคะ ใช่ค่ะ รูปที่5ก็จะมีรูปสี่เหลี่ยม18รูปนั่นเองค่ะ มาดูกันค่ะว่าแต่ละรูปจะมีการเพิ่มขึ้นในลักษณะใดบ้าง ดูนะคะ นี่คือการสังเกตเพิ่มขึ้นในลักษณะยังไงคะ เพิ่มเป็นแบบนี้เห็นไหมคะ ที่เป็นสี่เหลี่ยมเหลืองๆนั่นคือการเพิ่มขึ้น สังเกตการเพิ่มขึ้นกรณีที่2นะคะ ก็จะเพิ่มขึ้นแบบนี้ค่ะ ค่ะ ดังนั้นรูปที่5จะมีรูปสี่เหลี่ยมทั้งหมดกี่รูปคะนักเรียน ใช่ค่ะ มีรูปสี่เหลี่ยมทั้งหมด18รูปนะคะ เราจึงสรุปได้ว่า 6 9 12 15 และ 18 เป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 3 นั่นเองค่ะ 6 9 12 15 18 เป็นแบบรูปจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 3 ค่ะ นักเรียนคะ มาลองหาคำตอบกันอีกสักข้อนะคะ นักเรียนเห็นภาพไหมคะ รูป1ก็จะมีลักษณะแบบนี้ รูปที่2ก็จะมีลักษณะแบบนี้ รูป3ก็มีลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วถ้ารูปที่4ปรากฏขึ้นมา จะมีก้านไม้ขีดทั้งหมดกี่ก้านคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะคะ ลักษณะไม้ขีดที่ต่อกันเหมือนรูปบ้านเลยใช่ไหมคะนักเรียน นักเรียนลองนับดูนะคะว่ารูป1มีบ้านทั้งหมดกี่หลัง ได้หรือยังคะ ใช่ค่ะ มีบ้านทั้งหมด4หลัง แล้วรูปที่2ล่ะคะนักเรียน มีบ้านทั้งหมดกี่หลังคะ ใช่ค่ะ 3หลัง รูปที่3มีบ้านทั้งหมด2หลัง แล้วรูปที่4ล่ะคะนักเรียน จะมีบ้านกี่หลังคะ เก่งมากค่ะ จะมีบ้าน1หลังค่ะ คราวนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูจำนวนก้านไม้ขีดกันค่ะ ก้านไม้ขีดรูปที่1 นักเรียนนับแล้วได้กี่ก้านคะ ใช่ค่ะ 21 ก้านนะคะ รูปที่2ได้กี่ก้านคะนักเรียน ใช่ค่ะ ได้ 16 ก้านนั่นเองค่ะ จากรูปที่1ไปรูปที่2 นักเรียนสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างคะ จาก 21 ลดลงเหลือ 16 แสดงว่าลดลงไปเท่าไหร่คะ 5 ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรูปที่ 3 กันต่อนะคะ รูปที่ 3 เตรียมพร้อมเลยค่ะ นับก้านไม้ขีดให้ครูหน่อยค่ะ ใช่ค่ะ รูปที่ 3 มีก้านไม้ขีด 11 ก้านใช่ไหมคะ จากรูปที่ 2 ไปรูปที่ 3 มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรคะ ใช่ค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงเหมือนเดิมเลยคือลดลงไป 5 ดังนั้นรูปที่ 4 มีก้านไม้ขีดอยู่กี่ก้านคะนักเรียน เก่งมากค่ะ มีก้านไม้ขีดอยู่ 6 ก้านใช่ไหมคะ เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่า 11 ลดไป 5 ก็จะได้ 6 นั่นเองค่ะ ดังนั้น เราจึงสรุปได้ว่า 21 16 11 และ 6 เป็นจำนวนที่ลดลงทีละ 5 21 16 11 6 เป็นรูปแบบ โทษนะคะ เป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ 5 ใช่ไหมคะ นักเรียนคะ มาช่วยกันหาคำตอบข้อนี้หน่อยค่ะ แบบรูปที่นักเรียนเห็นนี้นะคะ นักเรียนคิดว่าจำนวนถัดไปคือจำนวนใดคะนักเรียน หมดเวลาค่ะ เฉลยเลยนะคะ จำนวนถัดไปคือจำนวน 160 ค่ะ เพราะอะไรคะนักเรียน เดี๋ยวมาดูกันค่ะ นักเรียนสังเกตดูนะคะ 144 ตัวถัดไปคือ 148 ตัวถัดไปคือ 152 ตัวถัดไปคือ 156 นักเรียนเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างคะ จาก 144 ไป 148 จาก 148 ไป 152 จาก 152 ไป 156 มีการเปลี่ยนแปลงบ้างอย่างไรบ้างคะ เก่งมากค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงคือมีการเพิ่มขึ้นทีละ 4 นั่นเองใช่ไหมคะ ถ้า 152 เพิ่มขึ้นไป 4 ก็จะเป็น 156 แล้ว 156 เพิ่มอีก 4 หนึ่งก็จะเป็น 160 นั่นเองค่ะ จะสรุปได้ดังนี้นะคะ 144 148 152 156 เป็นจำนวนรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 4 ค่ะ ดังนั้นจำนวนถัดไปคือ 160 เพราะ 156 เพิ่มขึ้นไปอีก 4 ก็จะได้ 160 นั่นเองค่ะ แล้วแบบรูปนี้ล่ะคะนักเรียน จำนวนถัดไปในรูปแบบนี้คือจำนวนใดคะ นักเรียนลองคิดดูกันนะคะ เอาละค่ะ คำตอบก็คือ 127 นะคะ นักเรียนลองสังเกตตัวเลขนี้ดูนะคะ จาก 139 ถัดไปตัวเลขถัดไปก็จะเป็น 136 ถัดไปอีกก็จะเป็น 133 ถัดไปอีกก็จะเป็น 130 นักเรียนเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างไรคะ ใช่ค่ะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียน เห็นการเปลี่ยนแปลงคือลดลงทีละเท่าไหร่คะ ใช่ค่ะ ลดลงทีละ 3 นั่นเองค่ะ ตัวถัดไปของเรานั่นก็คือ 127 นั่นเองค่ะ สรุปได้ว่า 139 136 133 130 เป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ 3 ดังนั้นจำนวนถัดไปคือ 127 เพราะ 130 ลดลง 3 ได้ 127 ค่ะ มาค่ะ มาทำใบงานกันเถอะค่ะ ชั่วโมงที่ 9 ใบงานที่ 11 นะคะ นักเรียนเรื่องรูปแบบของจำนวนนะคะคำสั่งคือรูปแบบต่อไปนี้เป็นรูปแบบของจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงทีละเท่าไหร่และจำนวนถัดไปคือจำนวนใดให้นักเรียนหาจากตัวเลขนี้นะคะ จากตัวเลขนี้นะคะ แล้วก็เติมลงไปในช่องว่างนี้นะคะ เป็นรูปแบบจำนวนที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ทีละเท่าไหร่ ดังนั้นจำนวนถัดไปคือจำนวนอะไรให้นักเรียนเติมลงไปในช่องว่างนี้ได้เลยนะคะ